นิทานเรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ลมกับพระอาทิตย์ถกเถียงกันว่าใครมีพลังมากกว่ากัน ลมพูดอย่างมั่นใจว่า ข้านี่แหละทรงพลังที่สุดข้าเป่าทีเดียวต้นไม้ยังสั่นได้ พระอาทิตย์ยิ้มอย่างใจเย็น แต่ข้าให้ความอบอุ่นแก่โลกให้ชีวิตเติบโตได้ทั้งนั้น ทั้งสองเถียงกันไม่จบจึงตกลงกันว่า เรามาแข่งกันเถอะใครสามารถทำให้ชายคนนั้นถอดเสื้อคลุมได้ก่อนคนนั้นชนะ พอดีมีชายคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนนสวมเสื้อคลุมหนา การแข่งขันจึงเริ่มขึ้น ลมลงแข่งก่อน ลมสูดลมหายใจเต็มที่แล้วเป่าลมแรงสุดแรงเกิด ฟู่วัว พัดใบไม้ปลิวว่อนต้นไม้ไหวแรง ชายคนนั้นหนาวจัด เขารีบจับเสื้อคลุมแน่นขึ้นอีก ลมพัดแรงเท่าไหร่ชายคนนั้นก็ยิ่งกอดเสื้อแน่นเข้าเท่านั้น ลมเริ่มเหนื่อยและยอมแพ้ในที่สุด ทีนี้ถึงตาพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ค่อยๆส่องแสงอบอุ่นลงมาอย่างอ่อนโยน ไม่เร่งไม่รีบ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆ ชายคนนั้นยิ้มอย่างสบายเดินผ่อนคลาย ไม่นานเขาก็ถอดเสื้อคลุมออกเองด้วยความร้อนที่พอดี ลมเห็นดังนั้นก็ยอมรับความพ่ายแพ้ เจ้าชนะข้าใช้แรงมากมายยังทำไม่ได้ แต่เจ้าเพียงแค่ใช้ความอบอุ่น พระอาทิตย์ยิ้มและตอบว่า บางครั้งความอ่อนโยนก็ชนะพลังที่รุนแรงได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอ่อนโยนและความเมตตามักได้ผลดีกว่าความแข็งกร้าว พลังไม่ใช่แค่แรงแต่คือสติและการรู้วิธีใช้ให้ถูกจังหวะ